มันเปลี่ยนใจไปไม่รักฉันแล้ว ถ้าเรารู้แค่นี้รู้เท่าทันความคิดมันจะไม่ปรุงแต่งต่อไป ความทุกข์เกิดในใจมันจะไม่มี ถ้าเรารู้เท่าทันความคิดเราจะไม่มีความทุกข์แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าเราจะมีเรื่องอะไรก็แต่สติมันตัดของมันเอง สติปัญญามันอยู่ด้วยกันทุกคน เราจะไปบังคับใครให้มารักเราได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือสิบปียี่สิบปีจนตายมันเป็นไปไม่ได้นะ ตัวเรานะเราลองคิดไปถึงตัวเราไหมอย่าไปคิดว่าแฟนไปมีคนอื่นลองกลับไปคิดว่าฉันชอบคนอื่นไหมตัวเรานี่ไปชอบคนอื่น เราต้องเบื่อหน่ายแฟนเราไหมเพราะเราอยากจะมีคนอื่น คนใหม่ดีกว่าอยู่แล้วอะความรู้สึกมันต้องดีกว่าความรู้สึกมันต้องแบบเออมัน มันไม่ซ้ำซากจำเจน่ะเข้าใจไหม เราลองอย่าไปคิดว่าแค่เป็นแค่แฟนเราลองกลับมาทวนความ